รอก็ได้มาแล้วใช่ไหม
ได้มาแล้ว
อุ้ยไปด้วย
เขาผู้เล่นสองคน
ทำไม นี่มานี่สองคนโอเคกดได้
รออีก5 4 3
ทำไม สอง
2 1
ทำไมรถมันเป็นไอติม
ประสบการณ์สุดหลอน
เนี่ย
ในการเป็น Youtuber
ดู ยูทูบเบอร์
ไม่เจอซ่าด้วย
ไปเราขอลองไปดูห้องอื่นหน่อย วิลื่น วิกล้วย
คืนที่หนึ่ง
คืนที่หนึ่ง
ประสบการณ์การเป็น
เรานี่ของอะไร ของอะไร ไฟฉาย ข้างนอกมีอะไรไหม
ไม่สามารถ
วิซอฟออกมาข้างนอกได้ด้วยอ่ะ
วิดีโอ
บ้านหลัง วิต้องไปเก็บถุงขยะ ออก
เราต้องทำความสะอาด
จะออกมาทำไมเนาะ
ความสะอาดก่อน
ตึง เยอะจัง เยอะจัด
ด้วย
เราจะให้พี่ซ่าเก็บคนเดียวเลยเนี่ย สะ นี่ได้ ห้องนี้ด้วย กำลังโหลด อยู่โอเคได้แล้ว ห้องนี้มีไหม เสร็จแล้วเหรอ
เริ่มบันทึกเลย
เริ่มบันทึก โอเค นี่รูปอะไรเนี่ย รูปมีหน้ากากผี ที่หลอกวิญญาณร้อน ดูอะไรเนี่ย ดูคอมเหรอ โอเค กำลังโหลดอยู่ ซอฟไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเริ่มการแก้ไข
หุย มีรูปอะไร หุยมี รูปอะไร
เฟรดดี้
เฟนดี้ มีรูปเฟนดี้ได้ว้าว
ก็ชิกกี้
ชิกกี้ชิกกี้ ขอลองออกไปข้างนอกหน่อยจะออกไปข้างนอก
ทำไมเดี๋ยวก็เจอตัวอะไรหรอก
เฮ้ยเราซอจะออกไปทำไมอ่ะ
เอาออกไปไหมล่ะคะ นั่นบ้านอะไรอ่ะ
ไม่รู้เข้าไม่ได้หรอกเข้าไม่ได้หรอก
ไปเปล่า
อะไรเสียงอะไร เสียงอะไรแต่ไม่มีอะไรเลยเนาะ
เฮ้ยเหมือนมันมี
ดูนอกบ้านตรงนี้สิเห็นด้วย
ใครทิ้งขยะอยู่
กองขยะกำลัง ดูอีก
ไปดูไหมล่ะ
เห็นจุดๆแบบเห็นจุดๆข้างนอกมีกองขยะด้วยครับ
ไปดูดีกว่า ไหนไปไป
ข้างนอกมีกองขยะด้วย
งั้นออกไปได้ไหมออกไปหลังบ้าน
ไป
ลื่น เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เจอตัวอะไรด้วยอ่ะ งั้นให้ซอฟไปก่อนไหมล่ะ
ไปก่อนเลยน่ากลัว
เริ่มบันทึก นี่ซอฟลื่นกล้วย
ไม่กลัว โอเคครับ แฮปเร็ว <laughs> ตอบกล้วยลื่น มีรูปอะไร กินมีกินน้ำปะ
มันมีข้างในไหม
มันมีข้างใน วีลื่น
บันทึกก่อน
กล้วยลื่น คลิป ทราบเปลี่ยนตัวละครได้ด้วย ทราบเปลี่ยนตัวละครมันฟรีก็เลยเปลี่ยน มียูทูบเบอร์วิเฟนดี้ เฟนดี้ดูรูปเฟนดี้สิ เนื้อเจ๋งกว่าเฟนดี้ ไม่มีอะไร
เราเอาหรอก
ดาวน์โหลด ซอฟ ซอฟทำไมซอฟใส่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
ซอฟ ทำไมซอฟใส่รองเท้าได้อะ
ก็ คือ
มีรูปกระดิ่งกระดังกระดังโอ้
ต่อต้องทำความสะอาดพื้นที่มันมีน้ำอยู่
โอเคเดี๋ยวซ่าก็อยู่ในพื้นที่มีน้ำแล้ว
ไปเอาไม้ถูพื้นก่อน
ไม่เอามา ไม่เอามาเลย ชาร์จ
ทำความสะอาด ตรงอื่นด้วย
ขอลื่นกล้วยหน่อย
อุ้ย
คืนที่สองทำไมต้องพูดตาม
คืนที่สอง ประสบ
อ่ะสิครับ อ่ะไว้ ไว้สิครับ วี
ไปเอากระป๋องแก๊สก่อน
ลื่น
มี อยู่ในห้องน้ำไม่ใช่
ห้องอะไร ห้องนี้หรือเปล่า กระป๋อง
ใช่เหรอมันอยู่หลังบ้าน
อยู่หลังบ้าน
ส่องไฟฉายเข้าไปเลย
แบบ ไฟฉายแล้วก็ไปแต่ก็จะมีตัวอะไรไหมตัวที่ชอบเจอ
ให้ซอฟไปก่อนไหมล่ะ นะ ซอฟไปก่อนนะ
ไป ก็จะ
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ไง ป๋องแก๊ส
ชาร์จ ซอฟไม่รอใครเลย
ต้องเติมมาก่อน
ช้าจังเหรอตัวนั้นก็มาเหรอ
เสร็จแล้ว
แล้ว
กลับเข้าบ้านเลย
มาถึงแล้วเนี่ย โอเคเข้าแล้ว ทำไมดู ทีวีมะ
เฮ้ย
คืออะไร มีรูป Roblox ด้วย ว้าวไป ห้องหนูนี่ค่ะ
ไปหากุญแจ
นี่ไง เอาแล้วเนี่ย
อยู่หลังบ้านอีกแล้ว
มันมีจุดอยู่น่ะ ไป
อยู่หลังบ้าน
<laughs>
ใช่
ต่อไปก่อนเลยนำหน้าไปเลย คน
หรือมันจะอยู่ที่เดิม
ก็ไม่มีอะไร
นี่ไงประแจ ไปซ่อมคอมพิวเตอร์
ซอฟไปก่อนสิ
ไปสร้างคอมพิวเตอร์
โอเคไป
เดี๋ยวส่องไฟไปก่อน
ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินี่
สร้างคอมพิวเตอร์ ไปซ่อม
ซ่อมตึง ใช่ โอเคได้แล้ว
ซ่อมเสร็จแล้ว
แล้วทำไมมันต้องมีอันนี้ต่อด้วย เอาไว้ซ่อมมันอื่นต่อเปล่า มันน่าจะเอาไว้ซ่อมมันอื่นต่อนะ ห้องน้ำ กระดิ่งกระดังกระดาอ๋อ
เรียกไหน
ข้างนอกไม่มีอะไร นี่รอใคร อ๋อจะก็เนี่ยในเนี่ยเนี่ย
อัพโหลด
อัปโหลดโหลดคืออะไรอัปโหลด คือ เฟนดี้เฟนดี้เฟนดี้ เฟนดี้โต
เปิดที่แล้ว
ดบ้างปึง เฟนดี้
เสร็จแล้ว
ลองออกไปดูข้างนอกนะ อุ้ยเล่น เราก็เล่น
ไปดูข้างนอกดีกว่า
ไป
อะไรเขายังไม่
แล้ว
เสียงมัน
เสียงโทรศัพท์ อยู่ห้องนี้เหรอ อุ้ย ลื่นอีกแล้ว
รับโทรศัพท์ก่อน
ทำไมซบเก็บโทรศัพท์ได้ ขอดูข้างนอกหน่อย ข้างนอกมีอะไรไหม ไม่ก็ไม่มีนี่ อุ้ยไม่มีเสียงอะไรเลยอะซอฟ
นี่เขาเขียนว่าเฝ้าดูคุณอยู่มองข้างหลังคุณ ฉันเป็นแฟนตัวยง ฉันเฝ้าคุณอยู่ เฮ้ยเขาเขียนอะ
ไหนอะตรงไหนอะ
เราต้องไปหาฟองน้ำเขาเขียนว่าต้องไปหาฟองน้ำ
ฟองน้ำ ก็ต้องอยู่ในนี้อยู่แล้วป่ะ เจอแล้ว
ไม่ค่ะ ฮะ ฟองน้ำอยู่ตรงไหน นี่ไง
เจอแล้ว อยู่ต้อง
เราต้องหาฟองน้ำ6 อัน
โห เราก็เจอหนึ่งอันแล้ว มีที่ไหนบ้างเนาะ
แล้วมันอยู่หลังบ้านด้วย นี่มาตรงนี้
อยู่หลังบ้านจริง เปิดไฟ
ไปก่อนนะ
อุ้ย มีเขียนจริงด้วย
เฮ้ยเขาบอกว่า ฉันเฝ้าคุณอยู่ มองคุณอยู่ข้าง มองข้างหลังคุณ ฉันเป็นแฟนตัวยง
ไม่มีใครเลย
ทำความสะอาดดีกว่า
มันไม่มีใครเลย นี่ฟองน้ำ นี่
ถ้าฟองน้ำสะอาดก็ไปเก็บใหม่
เนี่ย
เจอเพื่อน
อุ้ยซับเก็บเลย เก็บ เดี๋ยวเก็บให้แล้วกัน เก็บไม่ได้
ซ่ามีฟองน้ำอยู่อ่ะซ่าทำสิ เราไปเดี๋ยวซ่าเปิดไฟฉายให้แล้วซ่าไปขัดนะ
ขัดยังไง โอเค
ตรงนี้ด้วย เอาไปข้างนอกดีกว่า
นี่เลย ข้างในด้วย ทิ้งขยะ
นี่ไงตรง เขาเขียนว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันช้า
มีข้างในห้องน้ำด้วย
ห้องน้ำโอเค
ห้องน้ำนี้
วิลื่น ยังไม่ได้จ่ายเลยลื่นเฉย
ครบแล้ว
ยังไม่ได้จ่ายเลยลื่นเฉย เนี่ยมันต้องจ่าย มันต้องจ่ายอะไรอ่ะมัน ยังไม่ได้จ่ายเลยยังไม่ได้จ่ายเลย
เราต้องทำอาหารแล้วเอาไปไว้ที่เตียงนะ
ทำอาหารโอเคเปิด นี่ เปิดตู้เย็น ชาร์จนานจัง
ไปทำอาหารเลยนะ
มี3อย่างเอง แล้วก็มีนี้
อาหารเสร็จ
คืนที่ 3
คืนที่ 3เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
มันเหมือนเสียงจานแตกเลย
ใช่ไหม แต่จานก็ไม่แตกมาดูสิ
เฮ้ย มันไม่ใช่เสียงจานแตกมันเป็นเสียงแบบ คนโยนก้อนหินใส่หน้าต่าง
โอเค ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วปิดหน้าต่าง
ไปดูดิ จ้านี่ไง
โอเคปิดแล้ว
ไม่ใช่มานี่มานี่ตรงนี้หน้าบ้าน นี่ตรงนี้ ปิดปิด
ปิดสิก่อน
ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวฉันจะทำข้างในก่อน
ทำข้างในก่อน
ปิดเรียบร้อย ตรงนี้ก็ต้องปิดด้วย
โดด
ปิดสองเลย
ข้างในอีก
ข้างหน้าด้วยข้างนอกด้วยข้างนอกด้วย
ข้างนอกมันจะน่ากลัวไปไหน
แล้วก็ไปกับเขา มา นี่ตรงนี้ด้วย
อุ้ย ซอฟอะ ซอฟจะเดินไปคนเดียวได้ ไม่อยู่ ปิดหน้าต่างแล้วไปคนเดียวเลย กลัว
แล้วประตูมันปิดได้ไหม
ฮะไม่ได้แล้ว ถ้าเห็นชาร์จไม่ได้ เอ้า ก็ไม่มีอะไรเห็นน่ากลัวเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีตัวอะไรเลย นะ แค่ต้องเก็บมัน เอา ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ใช่ไหม
ไม่มีอะไรไปดูทีวีดีกว่า
ดูทีวี
เฮ้ย
คุยเสียงเลย
เราต้องไปแก้เบรกเกอร์ใต้ เฮ้ยลื่นต้องไปแก้เบรกเกอร์ที่
ใคร
อยู่ใต้
แต่ซ่าเห็นแล้ว
ที่อยู่ชั้นใต้ดิน
ไหนอะ
แต่เราจะลงไปยังไงอะ
แต่ซ่าเห็นแล้วนะ
แล้วบันไดมันอยู่ตรงไหน ไฟมันดับ
ชั้นใต้ดินอยู่ไหน
ชั้นใต้ดิน นี่ไงทำไมมันเขียนตรงนี้ เฮ้ยรู้แล้วอยู่ตรงไหนอยู่หลังบ้าน
หลังบ้าน ขอ อันนี้จะ
น่าจะใช่นะ
มีตัวอะไรไหม
ดูสิตามมา
ก็อยู่ข้างหลังแล้ว
อยู่หลังบ้านแน่เลย
ไม่ชอบเล่นเกมแบบนี้
นี่ไง ชั้นใต้ดิน ที่สร้างทับลงไปได้
ถ้าลงก็ได้แล้วหุ้ยเหมือนที่ซีบิงเล่นเลยอะ มันจะมีตัวอะไรไหมเนี่ย
ไหนอะ อุ้ยเบเกอร์อยู่ตรงนู้นเดินเลย
ไม่ทำไมต้องมาเล่นเกมอะไรแบบนี้ วิ
เอ้ามันอยู่ตรงไหนอะ
เอ้า นี่ไงข้างบน
ไหนอะเบเกอร์ เดินไปเรื่อยๆเหรอ
ก็ไม่มีอะไร ใช่เดินไปเรื่อยๆเดินตามอันนี้ไปเนี่ย ไป เกมนี้มัน น่ากลัวไปไหนไม่มีเสียงอะไรเลย
แต่เรามีประแจนะ
ฮะ
เรามีประแจอยู่
ซาก็มีนะซาก็มี
อาจจะเอาไปขายตรงนั้นก็ได้
จะเอาอันนี้เก็บไว้เพื่ออะไร
กลับไปเลย เอาทำไม่ได้อะทำยังไงอะ
ตึบตึบ
ก็ต้องเดินไปต่อหรอ แล้วเบรกเกอร์อยู่ตรงไหนเอ้ยลื่น อยู่ชั้นใต้ดินแน่เลย
แล้วซอฟลงมาสิ
มันมีเหรอ
มี
ตรงไหนอะ
ก็จะมีนะลองตามทางไปเรื่อยๆสิ
ไฟมืดมากเลย
เราตามทางไปเรื่อยๆเลี้ยวขวาด้วย
เฮ้ย อะไรอะ วิ่ง จ้าเขาบอกให้วิ่งอะ เร็ว เฮ้ยมันเหมือนมีตัวอะไรมาแน่เลย ถ้าแพ้ต้องกลับไป ใหม่เลยนะ เร็วซ่า มันคืออะไรอ่ะ เราจะต้องขึ้น เราจะวิ่งหรือซ่อนล่ะ เราจะวิ่งหรือซ่อน งั้นซ่อนไหมล่ะเอาไหมล่ะ ซ่อนดู ถ้าซ่อนเราแพ้ก็คือจบเลยนะ
คืออะไร
ซ่อนเราแพ้ก็คือจบเลยนะ
คืออะไร
อุ้ยตก
ตกใจหมด
อุ้ยชนะว้าวสิ้นสุดของผู้เชี่ยวชาญ
เป็นไงเป็นไง
รอดแล้ว
ชี้ รอดแล้วเป็นไงสบายมาก
น่าจะใช่นะ